สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับ โครงสร้างนะครับ ของ พื้นยกระดับนะครับแผ่นพื้นเฌอร่าบอร์ดนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่ทำไว้นะครับอีกขั้นหนึ่งนะครับ ตัวนู้นเป็นคลิปที่แล้วนะครับ ที่เคยทำไว้นะครับ มาก็ต่อเติมอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด สามเมตรหกสิบ คูณสี่เมตรแปดสิบนะครับ ใช้ไม้แผ่นเฌอร่านะครับอยู่ที่หกแผ่นนะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งเสาใน น้ำนะครับ ก็ ไม่ได้ ไม่ได้ถ่าย คลิปเก็บไว้นะครับ ตอนตั้งเสาก็เป็นเสาปูนนะครับเพื่อนๆ เป็นเสาปูนนะครับ ตัวนี้เป็นเสาปูนไม่ได้ ก็ไม่ได้เทตอหม้อหรือไม่ได้อะไรนะครับ ฝังลงไป ธรรมดานะครับ ก็ การตีผัง ก็ไม่ได้ใช้การตีผังครับ เพราะว่าโครงสร้างนะครับใช้โครงสร้าง ในการ ลงมาเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือ ทำโครงสร้างอยู่ที่ ฝั่งก่อนนะครับใช้เทคนิค โครงสร้างน็อกดาวน์นะครับ ในการเชื่อมนะครับ โครงสร้างใช้เป็นชุดนะครับชุดละสามแผ่นนะครับ แล้วก็มาต่อที่ ตรงนี้นะครับ ชุดละสามแผ่น เวลายกมาก็จะสะดวกนะครับ แผ่นนี้มาใส่ที่หลังนะครับ ทำโครงสร้าง ตั้งเสาแล้วก็เอาโครงสร้างมาวางเชื่อมติดนะครับ แล้วค่อยเอาแผ่นมาวางตัวนี้ก็ยังไม่ได้ยึดติดสกรูนะครับ การฝังเสานะครับก็ค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่าดิน เป็นดินทรายนะครับ เป็นดินทราย <coughs> ก็จะขุดลงไปนะครับให้ได้ระดับประมาณหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เราใช้วิธีการ ตัดหัวเสาเอาเพื่อให้ได้ระดับน้ำนะครับตัดหัวเสานะครับ เพื่อให้ได้ระดับ ส่วนเสาที่อยู่ในน้ำนะครับก็ใช้วิธีตั้งไว้นะครับตั้งและเขย่า เขย่าแล้วทรายก็จะดูด ดูดเสาลงไปนะครับ ในระดับที่ถึง ดิน ที่แข็ง แล้วนะครับเสามันก็จะอยู่ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการฝังเสาในน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แต่ ในอนาคตไม่รู้ว่า มันจะดูดลงไปอีกไหมนะครับ <laughs> จากที่เคยทำมานะครับก็ ไม่ดูดนะครับก็ได้ระดับ อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะ ต่อเป็นหลังคานะครับเป็น หลังคาทรงนอร์ดิกนะครับขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับ ทำหลังคาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่เพิ่งทำต่อเติมขึ้นมานะครับ ก็ใช้เหล็ก นิ้วครึ่งนะครับ ในการทำเป็นขั้นบันไดนะครับ ระหว่างช่องนี้ก็ขั้น ที่หกสิบเซนนะครับ นะครับ ขั้นที่หกสิบเซนถ้าแต่ถ้าเป็นแผ่นเฌอร่าที่ บางนะครับก็ไม่แนะนำนะครับถ้ามันหนานะครับก็ใช้หกสิบเซนได้นะครับ แต่ถ้าบางกว่าสิบห้ามิลลงไปก็ควรจะใช้สัก สี่สิบเซนหรือสามสิบเซนนะครับขั้น ส่วนข้างบนนะครับ ตรง ยกระดับตรงนี้นะครับใช้หน้าสามนะครับ ใช้เหล็กหน้าสาม สามคูณหนึ่งจุดห้านะครับ ช่องก็ใช้ช่องหกสิบเซนเช่นเดียวกันนะครับ ช่องหกสิบเซนแต่ตรงนี้ พื้นที่ไม่ได้นะครับก็เลยต้อง ตัดแบ่งเข้ามานะครับ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นขนานนะครับขนานไปนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะใช้อยู่สองแผ่นนะครับประมาณสองแผ่น สามแผ่นกับขั้นบันไดนะครับสามแผ่นครับลักษณะการปูก็จะปูแผ่นที่หนึ่งนะครับแผ่นที่สองเราก็ต้องตัดเป็น คางหมูแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งก็จะเหลือนะครับ นั่นเป็นขั้นบันไดนะครับ ก็ติดตามตอนปูแผ่นเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เพื่อนๆมีข้อข้อ สงสัยหรือสอบถาม วิธีการทำเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปต่อไปจึงจะเป็น คลิปการทำหลังคานะครับทรงนอร์ดิก ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ สำหรับช่างสมัครเล่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านของตัวเองนะครับเป็นร้านของพี่สาวนะครับเป็น ทำอยู่ครอบครัวนะครับ ก็จะต่อเติมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆถ้าติดตามหรือมาเยี่ยมชมนะครับ ในจังหวัดอุบลนะครับอยู่ที่อำเภอตะการพืชผลนะครับ ชื่อร้านบรรยากาศดีนะครับผม ก็ แวะเข้ามาเที่ยวชม บ้านได้นะครับ ขอบคุณครับ